อ๋อวันนี้วันที่สิบสี่เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ พาคิตตี้มาอะไรนะ
น้ำตกเกสร
อ่ามาน้ำตกแจ้ซ้อน เมื่อกี้เราไปข้างบนมา อย่า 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 อย่าทำอย่างนั้น
แล้วเดี๋ยวเข้าจมูกหนูอ่ะ
โอ้โห คนเยอะมากดูสิ
ป้า
คนเยอะมากเลย
แล้วก็หนี
ดูนะครับ คนเยอะมากนะ โควิดไม่ต้องไปกลัวกันแล้วนะครับ คนที่จะกักตัวคือคนที่มีหนึ่งขีดนะครับ ดูนะครับ ตรงนี้คือบ่อแช่นะครับ บ่อแช่นะ อันซีนมากเลยนะครับ ดูสินะครับ คนเยอะมาก ตรงนี้คือ เอ่อ น้ำเย็นนะครับ น้ำแม่มอนนะครับ ไหลมาจากบนภูเขานะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็น้ำตกมันก็จะไหลครับ ไหลมันเป็นน้ำกร่อย น้ำรวมกันตรงนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะอุ่นๆนะครับ โอ้โห ปลาเยอะมากเลยนะ สนุกไหมครับคอปเตอร์ สนุกไหมครับ สนุกไหม มองกล้องก่อน สนุกไหม สนุกไหม
สนุก
คิดสนุกไหม
สนุก
ฮะ
บอกว่าสนุก
โอเค โห บรรยากาศคนเยอะมากเลยนะครับ อากาศเย็นมากเลยนะครับ ดูนะครับ ครับ สนุกมากเลยเนาะ ดูนะครับ